อ่ายินดีต้อนรับสู่ Minecraft สลับ Minecraft อีกรอบหนึงนะฮะวันนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟนะฮะ อ่า อย่างแรกเราต้องหาเราต้องมี Hamachi นะฮะแล้วก็ตัวเองนะฮะ จากนั้นเราก็กดที่ name ก็เนี่ยฮะแล้วก็ ใส่ รหัสนี้ลงไปนะฮะ อ่ะ จากนั้นเราก็ได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราจะเข้า เอ่อรหัสมันจะเข้าเซิร์ฟเขาได้ยังไงฮะ ก็ เนี่ย ก็เอา ไอ พี เขาเลยฮะ ห้าจุดหนึ่งห้าจุด สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จุดแปด นะฮะ เนี่ยถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ แสดงว่าเขายังไม่เปิดนะฮะ เนี่ยฮะ
ก็กลัวพี่
เขายังไม่เปิด
กลัว
น่ะอ่าเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็เข้ามาเลย อ่ามีแท็กเกอร์ซ่าเข้ามาแล้ว ตัวปลอม อ่า B J S T R แปดสองแปดแปด นะฮะ ว้าว อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย อ่ายินดีต้อนรับสู่ Minecraft สลับ Minecraft อีกรอบหนึงนะฮะวันนี้เราจะมาสอนวิธีเข้าเซิร์ฟนะฮะ อ่า อย่างแรกเราต้องหาเราต้องมี Hamachi นะฮะแล้วก็ตัวเองนะฮะ จากนั้นเราก็กดที่ name ก็เนี่ยฮะแล้วก็ ใส่ รหัสนี้ลงไปนะฮะ อ่ะ จากนั้นเราก็ได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราจะเข้า เอ่อรหัสมันจะเข้าเซิร์ฟเขาได้ยังไงฮะ ก็ เนี่ย ก็เอา ไอ พี เขาเลยฮะ ห้าจุดหนึ่งห้าจุด สองจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่รู้สึก
นะฮะ
ตื่นเต้น
เนี่ยถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ แสดงว่าเขายังไม่เปิดนะฮะ เนี่ยฮะ
ก็กลัวพี่
เขายังไม่เปิด
กลัว
น่ะอ่าเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็เข้ามาเลย อ่ามีแท็กเกอร์ซ่าเข้ามาแล้ว ตัวปลอม อ่า B J S T R แปดสองแปดแปด นะฮะ ว้าว อ่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย